นายกเทศมนตรีอาจแต่งตั้ง 1. รองนายกเทศมนตรีซึ่งไม่ใช่สมาชิกสภาเทศบาลเป็นผู้ช่วยเหลือในการบริหารราชการของเทศบาลดังนี้ เทศบาลตำบลแต่งตั้งรองนายกไม่เกิน 2 คน เทศบาลเมืองแต่งตั้งรองนายกไม่เกิน 3 คน เทศบาลนคร รองนายกไม่เกิน 4 คน แต่งตั้งรองไม่เกิน 2 3 4 วาระการดำรงตำแหน่งของนายกเทศมนตรีคราวละ 4 ปี นับถึงวันเลือกตั้ง ห้ามเกิน 2 วาระติดต่อกัน ไม่ครบระยะเวลา 4 ปีนับเป็น 1 วาระ ดำรงตำแหน่ง 2 วาระติดต่อกันแล้วจะดำรงตำแหน่งได้อีกเมื่อพ้นระยะเวลา 4 ปี นับแต่วันพ้นจากตำแหน่ง คุณสมบัติผู้มีสิทธิสมัครเป็นนายกเทศมนตรี อายุไม่ต่ำกว่า 35 ปีนับถึงวันเลือกตั้ง สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่า หรือเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกรัฐสภา สภาเทศบาลประกอบด้วยสมาชิกสภาเทศบาลซึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน สภาเทศบาลตำบลมีสมาชิกจำนวน 12 คน เทศบาลเมืองมีสมาชิกจำนวน 18 คน เทศบาลนคร 24 คน สมาชิกสภาเทศบาลวาระคราวละ 4 ปีนับแต่วันเลือกตั้ง 12 18 24 การเปลี่ยนชื่อเทศบาล เปลี่ยนแปลงเขตเทศบาลทำเป็นประกาศกระทรวงมหาดไทย เทศบาลนครคือ ท้องถิ่นชุมนุมชนที่มีราษฎรตั้งแต่ 50,000 คนขึ้นไป มีรายได้พอควรแก่การปฏิบัติหน้าที่อันต้องทำตามพระราชบัญญัติเทศบาล มีประกาศกระทรวงมหาดไทยยกฐานะเป็นเทศบาลนครและระบุชื่อเขตเทศบาลไว้ในประกาศ เทศบาลเมืองคือท้องถิ่นอันเป็นที่ตั้งศาลากลางจังหวัด หรือท้องถิ่นชุมนุมชนที่มีราษฎรตั้งแต่ 10,000 คนขึ้นไป มีรายได้พอควรแก่การปฏิบัติหน้าที่อันต้องทำตามพระราชบัญญัติเทศบาล และมีประกาศกระทรวงมหาดไทยยกฐานะเป็นเทศบาลเมือง ระบุชื่อและเขตเทศบาล เทศบาลตำบลคือ ท้องถิ่นซึ่งมีประกาศกระทรวงมหาดไทยยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลให้ระบุชื่อและเขตเทศบาลไว้ในประกาศด้วย เทศบาลเป็นทบวงการเมือง เมื่อมีการจัดตั้งเทศบาลให้เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนายกเทศมนตรีภายใน 45 วันนับแต่วันที่ได้จัดตั้งเทศบาล เทศบาลอาจร่วมกับบุคคลอื่นตั้งบริษัทจำกัดหรือถือหุ้นในบริษัทจำกัดเมื่อ 1. บริษัทจำกัดนั้นมีวัตถุประสงค์เฉพาะเพื่อกิจการค้าขายอันเป็นสาธารณูปโภค 2. เทศบาลต้องถือหุ้นเกินกว่า50%ของทุนที่บริษัทนั้นจดทะเบียนไว้ ในกรณีมีหลายเทศบาล อบจ.อบต.สุขาภิบาล ถือหุ้นในบริษัทเดียวกันให้นับหุ้นรวมกัน 3. ได้รับอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย สหการณ์คือเทศบาลตั้งแต่2แห่งขึ้นไปรวมกันทำเพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่ง มีสภาพ เป็นทบวงการเมือง การจัดตั้งสหการณ์ตาเป็นพระราชกฤษฎีกา วงเล็บยุบเลิกสหการณ์ตาเป็นพระราชกฤษฎีการะบุวิธีการจัดการทรัพย์สิน มีคณะกรรมการบริหารประกอบด้วยผู้แทนของเทศบาลที่เกี่ยวข้อง สหการณ์อาจได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลและอาจกู้เงินได้ เทศบาลมีอำนาจตาเทศบัญญัติเท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งต่อกฎหมายในกรณีดังนี้ 1. เพื่อ ปฏิบัติการให้เป็นไปตามอำนาจหน้าที่ของเทศบาล 2. เมื่อมีกฎหมายบัญญัติให้เทศบาลตราเทศบัญญัติหรือให้มีอำนาจตราเทศบัญญัติ 3. กำหนดโทษปรับผู้ละเมิดเทศบัญญัติได้ไม่เกิน 1,000 บาท ร่างเทศบัญญัติเสนอโดย 1. นายกเทศมนตรี 2. สมาชิกสภาเทศบาลวงเล็บนะครับสมาชิกสภาเทศบาลลงนามรับรองไม่น้อยกว่า2คน 3. ราษฎรผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตเทศบาล ร่างเทศบัญญัติเกี่ยวกับการเงินสมาชิกสภาเทศบาลเสนอได้ต่อเมื่อมีคำรับรองของใครของนายกเทศมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดมีอำนาจหน้าที่กำกับดูแลเทศบาลในจังหวัดให้ปฏิบัติการตามอำนาจหน้าที่ แต่สำหรับเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลผู้ว่าราชการจังหวัดจะมอบหมายให้นายอำเภอปฏิบัติราชการสำหรับเทศบาลที่อยู่ในอำเภอนั้นโดยกำหนดเงื่อนไขการใช้อำนาจหน้าที่ไว้ด้วยก็ได้นะครับ คณะกรรมการที่ปรึกษาเทศบาลประธานคือปลัดกระทรวงมหาดไทยกรรมการโดยตำแหน่งอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองอธิบดีกรมตำรวจอธิบดีกรมสามัญศึกษาอธิบดีกรมวิสามัญศึกษาอธิบดีกรมการแพทย์อธิบดีกรมอนามัย ผู้อำนวยการสำนักงบผู้อำนวยการส่วนการปกครองท้องถิ่นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น 3. กรรมการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแต่งตั้งไม่เกิน5คนวาระคราวละ4ปีเลขานุการคือผู้อำนวยการส่วนการปกครองท้องถิ่นกรมส่งเสริม การปกครองท้องถิ่น เทศบาลเมืองท้องถิ่นอันเป็นที่ตั้งศาลากลางจังหวัดหรือท้องถิ่นชุมนุมชนที่มีราษฎรตั้งแต่ 10,000 คนขึ้นไปมีรายได้พอควรแก่การปฏิบัติหน้าที่อันต้องทำตามพระราชบัญญัติเทศบาลมีประกาศกระทรวงมหาดไทยยกฐานะเป็นเทศบาลเมืองระบุชื่อและเขตเทศบาล การเปิดประชุมวิสามัญ 1. เป็นการจำเป็นเพื่อประโยชน์ของเทศบาล ผู้ยื่นคำร้องคือประธานสภานายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิก ยื่นคำร้องให้ใครยื่นคำร้องให้ผู้ว่าพิจารณา สมัยวิสามัญประชุมให้มีกำหนดไม่เกิน15วันขยายได้รับอนุญาตจากผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่าราชการต้องกำหนดให้สมาชิกสภาเทศบาลมาประชุมสภาเทศบาลครั้งแรกภายในกี่วันภายใน15วันนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล ให้เลือก ในการประชุมครั้งแรกให้เลือกประธานสภาเทศบาลรองประธานสภาเทศบาล ไม่สามารถประชุมครั้งแรกได้ตามกำหนดเวลาหรือประชุมแต่เลือกประธานสภาเทศบาลไม่ได้ผู้ว่าเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งยุบสภาเทศบาล สมัยสามัญประชุมใน1ปี มีสมัยสามัญประชุม4สมัยวงเล็บนะครับ สมัยหนึ่งมีกำหนดไม่เกิน30วันขยายได้รับอนุญาตจากผู้ว่าราชการจังหวัด สมัยสามัญประชุมครั้งแรกและวันเริ่มประชุมสมัยสามัญประจำปีให้สภาเทศบาลกำหนด เทศบาลอาจทำกิจการนอกเขตเมื่อหนึ่งการนั้นจำเป็นต้องทำและเกี่ยวเนื่องกับกิจการที่ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ อยู่ภายในเขตของตน 2. ได้รับความยินยอมจากสภาเทศบาลคณะกรรมการสุขาภิบาลสภาจังหวัดสภาตำบลแห่งท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง 3. ได้รับอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย คณะเทศมนตรีหมายถึงนายกเทศมนตรีเทศมนตรีหมายถึงรองนายกเทศมนตรี
นายกเทศมนตรีไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้รองนายกตามลำดับรักษาราชการแทน ไม่มีรองนายกหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้ปลัดเทศบาลรักษาราชการแทน
นายกเทศมนตรีรองนายกเทศมนตรีหรือผู้ซึ่งที่นายกเทศมนตรีมอบหมายมีสิทธิเข้าประชุมสภาเทศบาลแถลงข้อเท็จจริงแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับงานและหน้าที่ของตนแต่ไม่มีสิทธิออกเสียงลงคะแนน นายกเทศมนตรีอาจแต่งตั้งที่ปรึกษาและเลขานุการซึ่งไม่ใช่สมาชิกสภาเทศบาล เทศบาลตำบลรวมกันไม่เกิน2คนเทศบาลเมืองรวมกันไม่เกิน3คน เทศบาลนครรวมกันไม่เกิน5คน